มีเพื่อนๆหลายคนในคอมเมนต์ค่ะ ถามเรื่องการพ่นยาของสวนเราค่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวเสมอไปนะคะ ต้องดูหน้างานค่ะว่า ตอนนี้เรามีแมงอะไรที่มันกัดกินใบหรือว่าโดนเพลี้ยหรือว่าโดน ไรแดง เพชรจักจั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต้องหายาที่แบบว่าเฉพาะกับโรคที่เรากำลังประสบเจออยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะพ่นยาทุกๆ 14 วันค่ะ ก็เราจะไม่รอจนถึง 1 เดือนนะคะ คือครบ 14 วันแล้วก็จะจัดการพ่นเลย ก็คือบางทีก็ต้องไปตรวจดูสภาพก่อนค่ะว่าใบของเราโดนแมลงกินหรือว่าโดนเพลี้ยอะไรลงค่ะ ก็ไปที่ร้านขายยาทางการเกษตรนะคะ ก็ไปซื้อยามาพ่นค่ะ พอพ่นแล้วก็ใบก็จะสวยค่ะ ถ้าเรารอให้ใบถูกแมลงถูกหนอนกัดกินแล้วก็มาพ่นทีหลังค่ะ มันก็จะไม่คุ้มค่ะ ถือว่าเราเป็นการป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเป็นการแก้ไขนะคะ